คู่รักดาราหย่อนรูปคู่ครั้งแรกหลังถูกจับตาความสัมพันธ์ไร้รูปคู่ออกสื่อถูกจับตาความสัมพันธ์ซะแล้วสำหรับคู่รักแห่งช่องวันสามสิบเอ็ด เจษ เจษฎ์พิพัฒ ติลพรพันธ์กับ วิว วรรณรท ที่ตอนนี้คบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีแล้วมีโมเมนต์หวงกันหยอดหวานแซวออกสื่อตลอด ซึ่งฝ่ายชายก็ได้ออกมาโต้ตอบแล้วว่ายังรักกันดีและเจอกันอยู่ตลอด ส่วนเรื่องลงรูปคู่ไม่ออกสื่อก็ไม่ได้คิดอะไรล่าสุดนับว่าเป็นโมเมนต์คู่เป็นรูปคู่รูปแรกในรอบหลายเดือน ที่ต่างฝ่ายต่างตั้งใจโพสต์พร้อมกันเนื่องในวันครบรอบ โดยควงคู่กันไปทานอาหารสุดฟิน พร้อมระบุว่า Thank you for making our anniversary celebration a memorable one ค่ะ ท่ามกลางแฟนๆก็เข้ามาร่วมยินดีกับความรักของทั้งคู่อย่างมากมาย